ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะครับที่ ตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยก็คือคุณสุวิดาวิเชียรศิลป์ชนะ พลเอกชินวัตรแม้นเดชไปนะครับ 53,648 คะแนนต่อ 36,540 คะแนนก็ชนะกันไปประมาณสัก 17,000 คะแนนตัวเลขกลมๆนะครับซึ่งถ้าดูจากข้อมูลตัวเลขตรงนี้แล้วอะครับคุณผู้ชมคุณKamPhakaครับ คือฐานของพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังเหนียวแน่นแต่มันก็มีคะแนนสวิงนะฮะไปที่พรรคภูมิใจไทย เยอะมากนะครับ คะแนนที่สวิงไปตรงนี้เนี่ยคุณKamPhakaมองว่ามันเกิดปรากฏการณ์อะไรครับ
ไม่มีอะไรจะเข้าใจยากเลยค่ะคุณศศิพงศ์ ในการเลือกตั้งปกติที่ไม่ใช่การเลือก ที่ไม่ใช่การเลือกตั้งซ่อมก็จะมีการแข่งกันระหว่างพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ แล้วก็ภูมิใจไทยแข่งกัน6พรรค
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นการเลือกตั้งซ่อมแล้วแข่งกันแค่2พรรคคะแนนจาก4พรรคที่ไม่ได้ลงแข่ง มีแนวโน้มว่าจะไหลไปที่ภูมิใจไทยเพราะเป็นกลุ่มคนที่ไม่เลือกเพื่อไทยตั้งแต่แรกไงคะ
ครับ อืม
เก็ตปะ
อืม
จากแข่ง6พรรคอะเหลือแข่ง2พรรค เพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนจาก4พรรคที่เหลือ
ครับ
ที่ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยอะคุณพงษ์คิดว่าเขาจะกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยไหม
ไม่ เออ
เพราะว่าถ้าเขาเลือกพรรคเพื่อไทยอะเขาก็เลือกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
ครับ
แต่การที่เขาเคยเลือกพลังประชารัฐเคยเลือกประชาธิปัตย์เคยเลือกภูมิใจไทยเคยเลือกประชาชนณวันนี้ที่เหลือแค่ choice ให้เขาแค่2 choice
ครับ
เขาก็เอาคะแนนของเขาไปให้กับภูมิใจไทยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นที่มีคนไปลือกันว่าใช้เงินเยอะมากใช้กระสุนเยอะมากแขกไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่าแต่แขกคิดว่าใครก็ตามที่ใช้กระสุนในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการใช้กระสุนที่ไม่ฉลาดเลยค่ะ
อืม อา เออ ครับ
เพราะต่อให้คุณไม่ใช้กระสุนคุณก็ได้คะแนน
อืม
53,000 นี่แหละ
อืมๆ
เพราะมันเป็นคะแนนจากพรรคอื่นไง มาสมทบให้กับคุณ
อืม ครับ
แต่มันอาจจะมีการแบบกันเหนียวบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
จะว่าไปแล้วพรรคเพื่อไทยเก่งมากนะคะที่ตรึงไว้ได้ถึง 36,540 คะแนนอะ
ใช่ๆคือถ้าเทียบ
พรรค เพื่อไทยเก่งมากตรึงไว้เท่านี้ถือว่าเก่งมากและแขกอ่ะ
เออ ครับ อืม
ดีใจมากที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ออกแถลงการว่าเลือกตั้งซ่อม วันอาทิตย์คนต้องรีบกลับไปทำงานเราแพ้เพราะไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าเราแพ้เพราะพรรคคู่แข่งเราใช้เงิน
เออ ครับ
ดีมากนะคะที่พรรคเพื่อไทยไม่มี การออกแถลงการมาแบบนี้ออกแถลงการมาขอบคุณทุกคะแนนเสียงและเราจะ
ใช่
เก็บเกี่ยวความล้มเหลวนี้หรือ
อืม อืมๆ
ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นบทเรียนเพื่อนำไปสู้ในการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่ง
อืม
ก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องประชาชนมอบให้
อืม
และแขกก็อยากจะยืนยันอีกครั้งนะคะว่า ไม่ว่าแรงจูงใจในการเลือกพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
ของประชาชนน่ะไม่ว่าแรงจูงใจมันจะมาด้วยอะไรก็ตาม
ครับ
สุดท้ายเราต้องเคารพการตัดสินใจของประชาชนค่ะผม
อืมอืม
เขารับเงินแล้วเขาเลือกเราก็ต้องรับเรามันก็ผ่านการตัดสินใจอะพง
อือฮึ
เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขา
ครับ
เพราะว่าเขาประเมินความเสี่ยงประเมินผลดีผลเสียประเมินกำไรขาดทุนเขาในวิธีคิดของเขาแล้วเขาเลือกแบบนี้
อืม อืม
ยังไงเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขา
ครับ
และ แขกพูดเสมอมานะคุณผู้ชมว่าทุกๆการเลือกตั้งคือการเรียนรู้ของประชาชน
อืม
สมมุตินะพงสมมุติพี่รับเงินมาแล้วพี่ไปกาพรรคใดพรรคหนึ่งอะ แล้วพี่เลือกไปแล้วพี่ได้สสที่แบบ
ครับ อา
ไม่ดูแลประชาชนเลยพี่ก็ได้เรียนรู้ไงพงอ๋อ
อืม เออ
หรือพี่รับเงินมาแล้วพี่ไปกาเขาและเขาดันทำงานดีอีกอะพง
อืม
อ่ะคุณผู้ชมเงินมันไม่ใช่คำตอบเดียววันนี้แขกรับเงินมาแล้วแขกไปกาเบอร์1เบอร์2อะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
ปรากฏว่านอกจากจะแจกเงินแล้วยังเสือกทำงานดีอีกโอ้โหสอบเล่นเลยนะ
อา เออ
มันทุกอย่างคือการเรียนรู้ส่วนคนที่พ่ายแพ้ค่ะก็ต้องไปนั่งตกผลึกกับตัวเองว่าเราแพ้เพราะอะไร
ครับ ครับ อืม
แพ้เพราะเงินถ้าเราแพ้เพราะเงินคราวหน้าเราต้องเพิ่มเงินไหม เราแพ้เพราะเราลงพื้นที่น้อยกว่าหรือเปล่าหรือถ้าเราเงินน้อยกว่าเขาเราก็ต้องทำงานมากกว่าเขาไหม
<laughs> ครับ อา
หรือเราก็ต้องสังเกตว่าประชาชนเนี่ยเขาต้องการอะไรแล้วเราต้อง
ครับ
deliver สิ่งที่
อา
มันตรงกับความต้องการของประชาชนจบ
ครับอา
ค่ะ
นะครับก็พรรคเพื่อไทยก็น้อมรับคำ ความคิดเห็นของประชาชนคนกาญจนบุรีเขต4นะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การสู้ศึกเลือกตั้งใหญ่ในคราวต่อไปด้วยนะครับหลังจากที่มีผลคะแนนออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะครับคุณอนุทินเนี่ยก็ไปชูมือให้กับตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยซึ่งตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็คือคนที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนถูกต้องไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อานะครับซึ่งตอนเดิมทีเนี่ยอันเนี้ยเป็นฐานสีแดงในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งมันก็มีกรณีกันเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะว่ากันนะครับแต่ว่าคุณอนุทินบอกแบบนี้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการเลือกตั้งซ่อมที่กาญจนบุรีเขต4เนี่ยอย่าไปมองว่าเป็นการวัดพลังเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันวันนี้แข่งกับพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวชนะมาวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะชนะตลอดกาล สิ่งที่จะทำให้ชนะคือความทุ่มเทที่ต้องตอบแทนประชาชนที่เลือกนางสาวสุวิดามา สุวิดายังมีงานที่ทำอีกเยอะที่ต้องทำให้ประชาชนไว้ใจแล้วทำให้กลับมาอีกเพราะว่าอย่าลืมว่าสิ้นเดือนมกราคมก็ยุบสภานี่ถือว่าเป็นเวทีโหมโรง คุณอนุทินว่าแบบนี้ นะครับ
ก็ว่ากันว่าถ้าลงทุนแจกเงินไปเยอะสมมุติถ้ามีจริงนะ
อาครับ
สมมุติเฉยๆ
เออ
เป็นสสแค่4 เดือนคุ้มหรือเปล่า
ก็เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าลงทุนเยอะมากกับระยะเวลาแค่นี้ แต่ว่ามันก็เป็นศักดิ์ศรี
ต้องเอาไปต่อยอดในการเลือกตั้งใหญ่ให้ได้นั่นคือประเด็นของคุณอนุทินว่าต้องนำชัยชนะครั้งนี้ไปต่อยอดให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการลงทุนไม่คุ้มค่าแต่
ใช่ ใช่ อืม ครับ อืม
ก็มีคดีความกันอยู่ใช่ไหมคะระหว่างคุณศักดาคุณพ่อของสสคนใหม่นะคะ
ถูกต้อง ใช่ ใช่
กับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
ครับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยได้โพสต์เอาไว้เมื่อ2วันก่อนนะครับเป็นแบบฟีลก่อนคืนหมาหอนอะไรอย่างเงี้ยครับบอกว่าเลือกตั้งซ่อมเขต4กาญจนบุรีสถานการณ์เข้มข้นมากรัฐมนตรีศักดาท่านขยันดีช่วงเที่ยงวันนี้ขึ้นไปที่ว่าการอำเภอบ่อพลอยในเขตเลือกตั้งเขาไปนั่งในห้องนายอำเภอสั่งการนู่นนี่นั่น เย็นนั้นข่าวว่าจะนัดผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่กินข้าวที่บ้านนายอำเภอด้วยสื่อมวลชนว่างๆไปดูได้นะครับท่านคงไม่ว่างหรอกกำนันผู้ใหญ่บ้านห่วงว่าราชการจะเป็นกลางมากมากถึงมากที่สุดคุณณัฐวุฒิก็ออกมาเปิดเผยภาพเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็ชี้จุดให้สื่อมวลชนรู้หลังจากนั้นไม่นานนะครับคุณศักดาเนี่ยก็ฟ้องคุณณัฐวุฒิเลย
ไปแจ้งความ
<chuckles> ใช่ นะ ก็ไปแจ้งความนะครับ คุณศักดาเนี่ยได้ไปที่สภ.เลาขวัญแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทนะฮะเหตุผลที่คุณณัฐวุฒิเนี่ยโพสต์ภาพท่านในห้องทำงานของนายอำเภอบ่อพลอยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยล้วนแต่ไม่มีข้อความไหนที่ทำให้เสียหายเลยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไปหานายอำเภอถึงห้องในเวลาราชการใครก็ต้องคิด ว่าคงไม่ได้ไปทัศนศึกษาหรอกแต่น่าสังเกตนะฮะว่าจะมีการสั่งการอะไรบางอย่างหรือไม่ส่วนท่านรัฐมนตรีช่วยจะลาราชการหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ คุณณัฐวุฒิก็ออกมาโพสต์ภายหลังจากที่ ถูก ฟ้องเรียบร้อยนะครับอืม
ค่ะ
อืมครับ
ก็ ไม่มีอะไรนะคะก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริง
ครับ
มีแต่ประชาชน
เอ่อ
ในพื้นที่ที่รู้ดีที่สุด
อานะครับทีนี้ขอมองต่อนะครับคุณKamPhakaคุณผู้ชมครับ การเลือกตั้งซ่อมเนี่ยเกิดขึ้นติดกันถึง3ครั้งนะครับไล่มาตั้งแต่เชียงรายศรีสะเกษแล้วก็มาปิดท้ายที่กาญจนบุรีนะครับคุณKamPhakaมองปรากฏการณ์ที่มันมีความเหมือนความต่างกันของ3ที่นี้อย่างไรเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า
ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะพื้นที่เชียงรายเนี่ยเราชนะใช่ไหมคะพรรคเพื่อไทยชนะพูดว่าเราเลยนะเราชนะ
อืม
ศรีสะเกษแพ
<chuckles> ครับ
้
เออ
กาญจนบุรีแพ้
ครับ
ไม่อาจวิเคราะห์อะไรได้ค่ะ
ครับ
ไม่ได้คิดว่า ในการเลือกตั้งใหญ่เนี่ย ทุกพรรคการเมืองทำโพลไว้อยู่แล้วค่ะคุณพงษ์
อืม
ก่อนที่จะ ก่อนคือเวลาเราลงเลือกตั้งอ่ะเวลาพรรคการเมืองเขาจะส่งใครลงเขาจะต้องมีการคำนวณค่ะคุณพงษ์
อืมๆ
ว่าเขาจะทุ่มให้กับเขตนั้นเขตนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้
ครับ
มากหรือน้อยแค่ไหน
อืม
ทีนี้เพื่อให้การคำนวณ งบประมาณมันแม่นยำอ่ะก็เขาก็จะมีการทำโพล
อืมๆ ครับ
ทีนี้พอดูผลโพลอ่ะ ก็ จะ วางยุทธศาสตร์เลยว่าอันเนี้ย
อืม
ลงไปไม่ได้หวังชนะลงไปเพื่อตรึงกำลัง
อืม ครับ
แล้วก็ต้องมีดูอีกว่ากกต.แบ่งเขตยังไง แล้วก็ต้องดูอีกว่าเราอ่ะตัดคะแนนใครใครตัดคะแนนเรา
อืม อืมอืม
แล้วโดยมากจะประเมินจะรู้กันอยู่แล้วว่าเขตไหนอ่ะมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ศรีสะเกษเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ของภูมิใจไทย
ครับ
ส่วนกาญจนบุรีเป็น เขตเก่าของเพื่อไทย
ใช่
ก็ต้องมาวัดใจกันว่าเพื่อไทยอ่ะจะสู้แค่ไหนในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าซึ่งคำถามว่าพรรคเพื่อไทยจะสู้แค่ไหนขึ้นอยู่กับผลโพลที่จะออกมาด้วย
อืม อืม อืมอืม
นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงจะมียุบสภาและเลือกตั้งใหญ่อะค่ะ เข้าใจว่าทุกพรรคการเมืองทำโพลกันเกือบจะทุกสัปดาห์
อืม ครับ
เพื่อนำมาวางแผนการเลือกตั้ง
อืม อืมอืม อืม
เป็นเช่นนั้น
อันนี้ก็จะเป็น
มันไม่ต้องวิเคราะห์ค่ะเรื่องแบบนี้ต้องใช้ตัวเลขที่เป็นวิทยาศาสตร์มาคุยกัน
อืม ครับ ครับ
นั่นก็คือการทำโพลจริงๆการทำโพลของแต่ละพรรคจริงๆค่ะ
อะฮะ